เปิดที่เฟรม
Assassin's Creed
เปิดที่เฟรมเปิดเปิดก่อน
เราไม่มีกุญแจ
เอ้า มันใครหยิบมา มันเคยมีไหม
เราไม่มี เราหยิบไม่ได้
แล้วก็ไม่มี มากะ มากะ
เขาไม่ได้ไปไหน จบ
โอเคโอเค
จบ
Go study now แล้ว
งั้นเราค่อยอัดคราวหน้าไหม
อืมไปเลยคราวหน้าคราวหน้า
เรากลับมาแล้วนะทุกคน
โอเค
เออกลับมาแล้วได้ได้
ทุกคนจำจุดนี้ได้หรือเปล่า
ไม่ได้
หยุดที่เราออกจากแมปกัน
แกไม่เกี่ยวหลบหลบหลบไปหลบไปสองคนนี้จำตรงนี้ได้หรือเปล่า
เนื่องจากคีย์
งั้นเราไปดีกว่า
เอา
อืม
มาอยู่ตามมา
โอ้โหหนังไก่อย่างเค็มเลย
<laughs> มากินเลยในคลิปเนี่ย
อุ้ยมันแหลกจังวะ
แต่ปอนตัดออก
ฮัลโหลทดสอบ
แล้วเดินออกนอกทางเดินไปแล้วไหมปอน
ไม่เป็นหรอก
ไม่เป็นรับได้
นี่ก็เดี๋ยว
แต่เขาเป็นผู้เสียสละให้
มาร์คเป็นฮีโร่ ด้วยเวลาฮีโร่
เพราะว่าเขาอยู่หลังสุด
โอ้ยมันอยู่ทางนู้นมันอยู่ทางนู้นมันอยู่ทางนู้นไปไปไปวิ่ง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 เฮ้ยคนละทางเฮ้ยคนไหนทางไหนวะเฮ้ย กลับ
ด้านหลังด้านหลังเขากำลังฆ่าเขากำลังฆ่าตัวตายอยู่เขากำลังฆ่าตัวตายอยู่
งั้นเรารันกลับไปที่เดิม Let's go
เฮ้ยไม่มีว่ะ
Mark
โอ้ my god
behind you
ว่ามีอะไรอ่ะ
สวัสดีเฟรม
ปิดโปรแกรมทั้งหลายกัน
กลับมาไหม
ไปเลยไหมล่ะ
นี่เฟรมก็ทำคลิปวันละเลนได้แล้วดิ
ไปเล
เดี๋ยวเราค่อยลง
ย
Let's go Let's go ทุกคนไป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 โอ้ไม่
ขวาขวาตรงเลยตรงยาวเลย
ใบไม้ ใบไม้เนี่ยเยอะจัง
เพราะว่าใช่ไหมตายหมู่เออเพราะว่ามันแบบนั่นไง่
แม
ใครหยิบเราหยิบ
ปอนหยิบปอนหยิบเขาไม่หยิบ
ถามหน่อย
อยู่ไม่ต้องหยิบอยู่อย่าหยิบไม่งั้นกุญแจจะหาย
อะไร ดูยาก มันจะมีสองสิทธิ์คือ item ในตัวจะหายกับ item bug สองอย่าง
50-50 อะ
อ่ะเราต้องปกป้องปอน
ทุกคน แยกทางกันคนละสอง
โอเค อันนี้มันมาสี่แล้วเนี่ย
ถอยหลัง
เฮ้ยกุญแจ
ไปเลย
เดี๋ยวดิ
ด่าครั้งนี้คือคน to be continue แล้วเขาว่า
ตึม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 
ไปสิ
ตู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 
มันต้องเอาไปขายนู่นก่อนหรือเปล่ามันถึงจะมาเปิดนี่แหละ
หืม
เอาไปไขตรงบ้านนี่ก่อนหรือเปล่า
มันมี mark อยู่ นั่นน่ะเห็นบ้านไหม
อ้าวได้ละ
เอ้า
เปิดได้แล้ว เราได้ละ gate key
ไป
exit เลยเด็
คนเดียว
ใช่ไง exit
โอ้ยอยู่
เฮ้ยอยู่เลย
โอเคไป
เมจิก
จะได้ดีๆหน่อย
กันแล้วด้วย
เฟรมอยู่กลางมา
แล้วการ FBI ช่วยเรา
เฟรมอยู่กลางมาเดี๋ยวตรงไปเลย
เขาอยู่หลังให้
มันหันหน้าให้เองแล้วมันก็จะ
อยู่ไม่อยู่หน้าเราดิ
สับ โอ้ยมันหันหน้าให้เองอะ
โอ้
เหมือน
เกต
โอ้แทบ
The Mimic ก๊อป
แล้วเกตแล้วเกตแล้วเกตแล้ว
Mimic นั่นแหละ
เร็ว
โอ้
ไปไปไป
เร็วยี่
โอ้
เอ๊ะ
อ้าว
What?
อ้าว
กลับมาที่เดิม
ไม่มีอะไรปะติดปะต่อกันเลย
ไม่จบอีกเหรอ
เกตหายไปไหน
อืม กลับไปรถกลับไปรถกลับไปรถ
อะไรนะสับปะรดสับปะรดสับปะรด
สับปะรด
ตอนแรกมาหาเพื่อน ตอนนี้มา
ไปรถ
มันหนีตาย
เออ
นี่อันนี้รถเหรอรถหรือถนน
รถชน
เออจริงด้วย
เออยังไม่เดินไม่ต้องไปยังไม่ได้ไปตรงถนนเลยนะ
อันนี้คืออันสุดท้ายเหรอ
เดี๋ยวโดนรถชนเข้าโรงพยาบาล อ้าว
Oh my
นัดหนึ่งเอ็น
god you're
เนี่ย ending เหรอ
ไม่มั้งไอ้นิ่งเดียวแหละ เดอะ
The Untold
โถไม่บอก
เดี๋ยวไม่บอก
เอาง่ายคือเราจะไปช่วยเพื่อนแล้วสุดท้ายเราก็ต้องหนีตายประมาณ
ไม่บอก
นั้น
Be
To be continue
เดี๋ยวเราก็โดนรถชนตาย
continue
นิว
แค่นั้นแหละ เอ้ย อ๋อ นึกว่าเป็น cutscene ให้นั่งมอง
ตึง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 
ให้ออกใช่ไหมเนี่ยหรือว่ามันเป็นการคาร์บอนเดฟเฟนคือมันจะติออกเราเอง
To be continue
ไม่จะต้องเอาเองเหมือนเดอะมิมิกนะ
เอาล่ะบาบาโบย
ไปเลยออก
โอ้ย